พวกอะไรจะถามมาได้เปล่าๆนะเลยอยากได้จะถามเลยสิ
ปั่นตอนฝนตกห้ามเลย
คันว่าหน่อยก็ให้ลุงสัก
ฮะ
กำลังเริ่มปั่นแล้ว
<laughs>
200พี่นา
ลุงของเรา
โอ้ยลุงมึงปีนี้
สวัสดีป้าลุง
เพิ่นมาเลยได้
งานว่าปีนี้นะ
ปีนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่
ปีนี้นั่นปีลุบเด้อป้าลุงเคยหน้าดำเนี่ย
นาดำรูปประสานพลวัตวะ
ปีแล้วได้96
ปีแรกเนี่ย96
ปีนี้ได้78
รูปไปหลายจักสอบ
96กับ78
เออ
ลุบไปอยู่11สอบก่อน
11บ่
11อ่ะไปได้หน้าวานปะลุงเอ้ยได้หน้าวานเสาหาสอบ
ไปได้หน้าบ้านเนาะปีนี้
แม่หน้าวานเฮ็ดแบบมันง่ายๆแต่ว่าได้ตัวนี้นั่น
ใครแต่ว่าเขามันแห้งได้พอคือเขาไม่เท่าน่ะเปียกโอ้ยย่อจนบ่ได้ขึ้น
แม่ อันนี้บ่เลยพอเอาเมียนได้เกี่ยวขึ้นมาแต่พุ่นเด้ ถ้าหน้าเจ็ดให้เนี่ยนี่น่ะก้นน้องนั่นแต่เขา
หาอันหากระปั่นแล้วบ่หากระปั่นแล้วนี่เนี่ย
แม่น
เออ
ปัดแล้ว
ยายบอกว่าปั่นว่านี่ตอนจักโมงกับยาย
11
11โมงว่าซั่น
รถเขาบ่มา
เออลูก
รถเขาบ่มาอีก
เขาว่าบ่เขาติดล้านเด้ว่า
เขาติดลาน
เออไผกาพบพ้นเนาะ
ล้าน
เขาก็อยากพ้น
ว่านเนี่ยฝนตกกูลงไอ้เปิดมือ
พ่อนี่แม่ก็เพิ่นสิเดิดพ้นมากอะ
ฝนไหน มาปกเข่าอีก
โอ้โหไปตัวนั้นเขาเพียงลูกนะเขาเพียง
เปียกบ่ตัวนี้น่ะ เออมาได้ผลเนี่ย ถ้ากระหายทั้งผลแล้วลงไอ้น้องว่าเอาเขาไว้อยู่คือกัน43สอบลงเบิดนะ
วันที่6วันที่6นี่ ฝนสิมาแห้ง
วันที่6นี่
แม่น
เขาเอาวันที่7ผู้ผลนะที่6ที่7ผมว่า
พอวันที่ 15
ผลนะ ว่าตก
กระโดดแท้เนี่ย
อีได้ผลน่ะมันจะมาตลอดเลยนะตกพลอย
เอากระปุกมาเอากระปุกให้เฮานะมันจะตกอีกนี่
ลมเลย
เฮ็ดหน้าอีกรอบสอง
มึงร้อยถั่วแล้วมึงลุก
เมื่อวานนี้พอเจ้าลงไทยหน้า
ใช่ไหมใช่
ไปหน้าเด้จะมองมัน
เอารถเชียร์รถให้เกณฑ์เนี่ย
รถลูกเพื่อนรถมาไปแล้ว
เอาใส่ตีนก็บ่ใส่ตีนยางเลยนะ
แล้วเราใส่แล้ว
ดู
โอ้ยคัดผล
เอาไปเลยไหม
คัดผล
ยังไง
คัดผล
เดี๋ยวจะให้ลูกมาแล้ว
ตลาดบ่เออ เอาท้องข่อยไปยังลุงมันยังไง
แต่เอาของข่อยนะ
เอาของข่อยไปมันยังไงลุง
ทำไง
ได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ยาย78หรือ76
ปั่นกัน
78
78
78เข่าพันยังพันเจดำหรือเป็ดเจแดงเนี่ย
ไอ้แดง
เจแดง
เจแดง เอาว่าปั๊บผล
ขึ้นยายไข่กูปีเขาพันเนี่ย
บัวฮะใส่
ฮะกระใส่วะปีก่อนน่ะเตียง
ปีกายนี่แม่ใส่เจ๊แดงแต่ว่าคำปน
แล้วนี่พันพวง
ปีก่อนเนี่ยเจแดงกับปุ่น
เอ้ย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 
แม่
ปนห่วงได้ปีกายนี่ลูก
หลาย
เดี๋ยวเขาก็ลงให้ปั่นของเขาป่า
ปีนี้มันบ่ได้อมห่วงเลย
ห่วงปีนี่นะ
แซ่บ
พอดีเลยพี่น้อย
จะว่าพอจะเอาข้าวปลูกนั่นจังว่าบัดยามมือเอาข้าวปลูกจะเอาให้ในมือเปลี่ยน
เขาปลูก
เอาข้าวขาวพอใส่ข้าวขาว
ก็ข้าวยังเขาไม่เท่านะ
แม่น
บ่ได้แล้วเราว่าจะให้เจ้าเอาไว้ให้เราในข้าวปลูก
เฮ้อ
พ้นตรงห้ามจะเบิดบ่ได้แล้วข้าวปลูกนะ
ข้าวปลูกนะ
พ้นตรงห้ามเบิดขาวๆทั้งคนน่ะแม่เอ้ยหมากไงแต่มันล่น
อืม ฮะ
ขาวๆน่ะหมากไงเป็นหมากก็ได้แต่มันล่น
โอ้
เอาไว้ให้เลยเด้อ
พอสิมาตาเอาแล้วลูกว่าง่ายพอใส่ขาวขาว พอจะเอาอยู่นี่ซอง
น้ำเดือนหกก็สิมาให้น้อง
เจ้านักเจ้านี่ซอง
ตากเขาได้บ่เขานะ
ได้ลูกได้
เดี๋ยวสิว่าแล้วเขาบ่
น้องก็แก่เมื่อเฮ้ย
เออให้เราตาก เอา
เราบ่ขายเบิดก่อน
นี่มาพี่ พี่ เอาไว้ให้เฮาหน่อยเด้อ
ตัวยัง ข้าวปลูกนี่
<laughs> โอ้ยหอดเบิดมาเบิดดอก
น้ำเดือนหก
เดือนหก
สิจงไว้จักสอบนี่
จงไว้10 สอบ
บ่แล้วเขากินนี่แหละ
เขากิน
<laughs>
เขากินนี่จงจะสอบด้วย
มึงจักจงจักสอบเลย
แม่นเขา 70ป้าย
เอาไว้ เขาจะไว้เอาไว้จัก25สอบก็พอแล้วสองคนกิน
โบเลวเปี้ยพอจงไว้40
40ไปไกลนี่
แม่น
3
40บ่ได้คำได้ขายเด้ บ่ได้ขาย40แบบนั้นเลย พอแล้วก็ฮอดยามหน้ามาก็เหลืออยู่เขาอยู่10กว่ากระสอบได้ลูกยัง
10 กว่าสอบ สองคนตะวันหนึ่งเขานี่สับก็สี่คนมาได้ลงในหนึ่งเขา
โอ้ยป้าลูกเอ้ยปีนี้ลุก ปีนี้ลุก
ลุกพอน้องมอสว่า
ลุกปีนี้ลุก
แต่มันจับน้ำอยู่หน้าแสบ
ลุกก็ว่าแล้วลงในปีกายนี่ได้90ปลายเนาะแต่ว่ามาตกปีนี้เฮ็ดหน้าไปเฮ็ดหลายกว่าเก่าบาดนี้ ทั้งทุนไปหลายกว่าเก่าเนาะ
เออ ถ้าเฮามัดง่ายแหละพอดีลอยเลยนะตัวมันมัดบ่ได้เออ
ก็ได้เขาน้อย
นี่เอาข่อยตักไป
ลุกแต่ว่าเขางามได้ไปลงไงไปลุกด้วยนะว่าเขาบางงามนะ
โอ้ลูกมันเข่ามันนั่น
มันบางมันเป็นไง
เออให้งามก็งามบัดนี้ให้มันบ่งามก็หลายเด้เจ็ดให้
แม่นๆ
หัวแหบๆนะ
เจ็ดให้ปกติก็2 7ก็14มันก็ 14สอบแล้ว
ไหลลงน้ำของมันไหนดำ
อันนี้ได้แต่5สอบหน้าเจ็ดให้นะ อันนั้นนะ โอ
น่าจะสอบ้นะฮะได้ น่าจะให้ได้ใช่ก็
ได้5สอบ
ได้หาสอบ
เออ
น่าจะให้นะ
แม่น
เออ น่าจะให้หาสอบ
โอ้ยว่ะ เจ็ดให้ได้5สอบ
เลยผู้นี้ก็จะมัดเข่าแท้
ปกติเจ็ดให้นะมันก็สิไล่กับ10กว่ากระสอบ
โทรเอาแล้ว
แม่นนะ
ก็สิประมาณอยู่โต
ฮะ
อันนี้มันเราเบิดเลย
มาเกี่ยวข่าวเพราะว่าไข่แต่ไข่แตน
เบิด
<laughs>
ดาวีไข่ขึ้นเนี่ยหายวื้ยวื้ย
หมอแกเมื่อที่เขาคือยัง
แกใช้
เกมือบ้านอาจารย์ฮะ
บ่ปลาไว้นี่สิขับรถไถเมื่อสวรรค์นี่ก็เลยบ่ได้แก่ไว้อาจารย์ให้เฒ่าได้สินอนเฝ้า
เออยังเหลือเขา พังว่าปั่นอยู่พี่ไปพี่เหลือเขา
สิแก่เมื่อพังเบิ่งสิมื้อใด พังเบิ่ง
เออยังมาทัดแก่เมื่อที่ลูกเนี่ย
ยังสินอนเฝ้า
เออ ไปแน่สินอนเผาน้ำกัน
นอนในเฮือนนะบ่ได้นอนหน้าเด้ไว้อยู่ในเฮือนเด้
เอาพี่
เออ
นั่งละ
ไปลงเลยเดี๋ยวถ่าเบิ่งพาเขาในเฮือนนี่
น้ำมาตั้ง มาเต็ม
มาฮอดแล้ว
เออ
คาพาหยัง
ฝ่าผาเนาะ
ลงเอา ไว้มาพี่ เขามากวาดของลงเลย เพราะว่าคนบ่อยู่มันก็สิหกแน่ และจะไว้หมองเก่าลงเลย
ได้78สอบ มาฮอดเฮือนแล้วป้าลูกเอ้ยบ้านนี่
เอาจับกล้องเป็นอยู่
โอ้บ่เป็น
ฮะ เป็นบ่ เอาไว้หมองเก่าลงไงโอ้แต่ต้นนี้ที่เหลือสองสอบนี่ อันหนูกินบ่
ฮะ อันนี้นกกระจาบ
หนูก็จับกิน
แม่
เป็นเก็ดเป็นเก็ดเป็นเก็ดอยู่
นกกระจาบ
เฮ้ยใครพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ให้ลุงเขาแก่ซอยบ่
เอาลุงเอ้ย บ่จอดกันบ่ บ่จอดกันบ่วะ จอดก่อนพอพร้อมกัน
อีกสองรถกาไว้จากเบิดพอแล้วลุงเลย
สองรถเบิดพอดีเหลือหันสีตาเนี่ยเปียก
สองรถ พอน้องว่าเอาอีกสองรถที่เหลือสิตากไว้ว่าซั่น
สีตามันยังเปียก ฝนทำจะเริ่มเกี่ยวมาลูกเอ้ยจนแต่ฝนนี่ จะถือฝนทำ
คือบ่ย่อแซ่บย่อได้บ่
ฝนตก ฝนตกจะเริ่มเกี่ยว เดี๋ยวจะพบปั่น
คนดีลีรอละปีเนาะดีบ่ดีบัดลา
โอ้พอดี
<laughs> ดีบ่ดีบาดอันบาดข้าวสุก
แต่แพ้ว่าง่ายว่าปีแล้วได้90
แซ่บบ่เฮ้ยฮะ
ปลายปีได้แต่70กว่า
เพิ่งส่งคือไอเวียดนี่บ่ลงเลยน้องบี
เอาคน103 ศอก103 ศอกทั้งหน้าเพิ่มหน้าวานนะกำไรล้วนๆอยู่ดอก ตัวหน้าดำอยู่ที่
ทั้งหมดนั้น103 ศอก
103 ศอก
ไปแล้วได้103 ศอกอันนี้
ฮะ
ได้แต่90หนึ่ง
โอ้90
ทั้งหมด
โอ้โหตัวเพิ่มลุงตัวไหนเห็นหน้าเพิ่ม
นี่นะนี่เอาตีนมันไปนะ เอาตีนตัวมันอันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวคนเขาเอาศพของหมดก่อนลง
เขาปลูกตัวนี้
หากับคนแล้วลงเลย เราว่าคนหารถลุงมาซอย ตัวนี้ก็ลุงใหญ่ลงเลยอายพอทั้งหมดมาซอยนี่ แหละ ผมเป็นอายเมียน้องมอสว่าผิด นี่แหละลงเลย เดี๋ยวน้องมอสสิถ่ายอยู่บ้าน พอน้องมอสว่าถ่ายอยู่บ้านใช่ปะ สองคันลง ซอยกัน อันตัวนี้จะเป็นข้าวปลูก บ่มีคนอยู่ลงเอ้ยเฮือนกันเลย แม่น้องมอสเลยนอนหน้าเลยว่าซั่น แซ่บ แซ่บแซ่บไปใส่เลย หมุนเบิดเธอน้อยครับลุงเอ้ย ทั้งบันดงบันไดอิหยังก็หมุนเบิด ตะกี้ยังว่าพากันอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวนี้เรามีเทียงมีหยังเราเฮ็ดได้ยังบ่อยู่แล้วลุงเอ้ย เฮือนครับต่อไปก็สิเป็นเฮือนห้างพู้นแหละ มันมีคนอยู่บ่ลุง นี่แหละหลายหลายแล้วป้าลุงเอ้ยแต่โดนเลยบ่ได้มาถ่ายรีวิวให้ป้าลุงเบิ่งเฮือนกัน แต่ว่าได้นี่ก็ บัตรใช้ได้ใช้บ่ได้ป้าลุงเอ้ยของคนบ่ได้ใช้ตลอดเนาะ น้ำมันก็สิลง จานทีวงทีวีก็มีเบิดครบเบิด โอ้เสีย เฮ็ดหยังเฮ้ยฮะ ถ้ามันอยู่ก็เป็นตาอยู่แต่ป้าลุงหม้องมันเป็นห่มเอาเตียงมาใส่นี่ หน้าบ้าน เฮ็ดกระต๊อบกระแตบอยู่แต่อยู่บ้านก็ โอ้ เริ่มหมุนแล้วเฮือนก็ได้ แตกหมู่ง่ายอยู่ ผีหลอกบ่ หลอกในไสเมื่อกี้นี่นะ
นั่นแหละเถียง
เฮ้ยยับมาพี่
อยู่ใน
ว่าซั่นผีหลอกลงเลย
เถียง
มันหลอกแบบใด
อันนี้ก็สีเสียงดัง
ฮะ เพิ่นไปนั่งเล่นในข้างเฮือนนั่นบ่ลงเลยน้องบี ไปนั่งเล่นในข้างเฮือนว่าซั่นผีหลอกว่าซั่นหลอกมันหลอกแนวใด
มันเกาะลักขัว
ผีขอตะกั่วใส่ มันดังแบบ ยังคือมีหยังตกสังกะสีนี่บ่ เหมือนไม้บ่
เลี้ยวกันไปแล้วก็ซื้อตรงนี้มา
เลี้ยวเบิ่งในสังกะสีก็บ่มีไม้ว่าซั่นผีหลอกน้องบีว่า แบบ มันดังเจนั่นเจนี่บ่ดังในหม้องใดนะ ดังหม้องใดกับดังอยู่ในหั้นบ่นี่สังกะสีน่ะคือมีคนดึกยังใส่นี่แหละแม่นบ่ บางเทื่อขอลักหัว เออ
ขอแล้วขวน้ำไปจับนะ
นั่นแหละบอกว่าอย่าอยู่ผู้เดียวเพิ่นออกไปนั่งผู้เดียวไปลง
เลี้ ยวไปหาผมเห็น
เอิ้นมาก็บ่มาว่าผีหลอกว่าซั่น มาแล้วลงรถที่สอง แต่ว่าพาออกขึ้นมาหาย้านผี ผีหลอกว่าซั่น คันที่สอง ยังอยู่คันหนึ่งพอดีเบิด เบิ่งเด้อลุงถอยรถมา มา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  มาอีกมิดมาอีกพอพอพอแล้ว ผีหลอกโอ้ย เจ็บหน่อย เหมือนผีอ้ายบ่หลอก
น้ำสองเขาก็เอาไปเด้กะ 6 สอบ
ก็หก
ลูกก็ได้ 90กว่าโอ้ยเอามาให้
อ๋อ มึงเหลือซื้อขนมลูกหล่ะ
โอ้ย
เออ มึงเหลือดิ
ไอ้สูก็ได้เหลือ 90
เอาไว้เพื่อนลงไง ตอนนี้จะเป็นข้าวปลูกบ่ไอ้ดีว่าข้าวปลูกนี่เป็นได้
ฮะ
ป้าเป็นนี่บ่
เออนี่จะได้ลูกกระปุก
เรียนบ่เรียนได้บ่
นี่
เหลือ90 กว่า
ตัวนี้นะเขาเรือตัวนี้
ยังเขามาใส่เนี่ย
ตัวนี้พอสิปุกไปเลยอีกเสียไปให้ดาวอีกสอง
เดี๋ยวเขา
สองยังไปให้ดาวอีกดาว
สิเอาเขาไว้ว่าซั่นตัวมันเปียกไปลงไง เหลือ16สอบบ่นี่นะเอาไว้ให้ไก่นำ
6 บ่
นายไก่
7บ่
16ให้พอว่า
6หรือ17 7
2 4 6 8 10 12 14 16 17โอ้เสียบหน่อยมาจากคือใส่ถ้วยคักแท้
แม่เอียน ใส่มานั่นเองนะ
นอนเองบ่นี่นะ โอ้ย
เป็นปลาลงเลยลูก
ผีหลอกแท้บอกแม่ล่ะบ่ ผีหลอกว่าซั่นมันหลอกแนวใด
พี่หลงไม่ใช้
ไม่ใช่
เพราะมันไปใช้
ก็บอกว่าเลี้ยวไปแบบ
ไปใช้
<laughs> อยู่ในเฮือนผีอ้ายมึงหลอกบ่จัก <laughs> จะว่าญาติไล่เอ้ยยายเอ้ยแล่นพุดพิดเข้ามาเฮือนพี่ก็บ่เข้ามาไปนั่งลิ้นดึกกินไส ดึกไปดึกมาบัดเลี้ยวหาคนบ่เห็นว่าผีหลอกว่าซั่น รู้จักแล่นเข้ามาคักโอ้ย แซ่บมา นี่แหละปะลุงไง
ไอ้มันหรอ
<laughs> ผลใหม่แล้วลงได้สิเอาเขาไว้ก่อน